อ่าสวยงามมากเลยนะคะอ่ะทำความเคารพกันก่อนค่ะลูกอันหนึ่งสองสามธรรมะสวัสดีค่ะ อ่าไหว้สวยๆค่ะลูกอ่าเดี๋ยวให้พี่หมิวบอกนะคะว่ามีว่ามีใครเป็นนักแสดงบ้างเอาเอาติดกันค่ะนิดนึงไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแต่งมาสวยค่ะ
หญิงณัฐพัฒน์ศรีสุข สอง เด็กหญิงพัชรพรเย็นหา สาม เด็กหญิงนิพาพรการเกตพิมพ์ สี่ เด็กหญิงชวิสาอุดชีน ห้า เด็กหญิงสศิรดาโพไทย
ตื่นนะคะอนุบาลอยู่ตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะใจเย็นกันนิดนึง พร้อมไหมคะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิ บดี จักรี นฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ลม จะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากหย่อนลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงแน่เงา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานให้มั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย ลมจะแรง เพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริบลงยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนินเนา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานให้มั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยดำรงราก
สวยงามมาก